คำอวยพรวันเกิดเพื่อน สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน แก่ไปอีกปี ยินดีด้วยนะ วันดีมีมงคล ขอให้โชคเข้าข้าง ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน ดูเธอยังไม่แก่ รอยตีนกายังไม่ขึ้นเยอะ สุขสันต์วันพิเศษ ขอให้เก็บตังค์ได้เยอะๆ วันเกิดปีนี้ ขอให้เพื่อนร่ำรวย ขอให้เพื่อนสวยวันสวยคืน สุขสันต์วันเกิด วันนี้เราตามใจ อยากได้อะไรขอแค่สั่งมา สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน เรื่องกินไม่ต้องห่วง วันนี้เราจัดเต็มที่ สุขสันต์วันเกิด ขอให้เพื่อนร่ำรวยเงินทอง ขอให้อายุยืนหมื่นปี วันนี้เพื่อนร่าเริงสดใสเป็นพิเศษ สงสัยจะต้องได้เป่าเค้ก สุขสันต์วันเกิด รอยตีนกามาเยือน มาเพิ่มอายุหลายร้อยปี ขอพรจากดวงดาว ขอให้ก้าวไกลในชีวิต วันเกิดปีนี้ ดูเธอมีออร่า ขอให้ได้เข้าวิวาห์เร็วๆ สุขกายสุขใจ ขอให้ชัยชนะทุกสิ่ง สุขสันต์วันเกิดเพื่อนรัก สุขสันต์วันเกิด ขอให้โด่งดัง ขอให้มีตังค์ช็อปเยอะๆ ขอให้เพื่อนอายุยืนยาว ขอให้เราได้หัวเราะไปด้วยกันนานๆ สุขสันต์วันเกิด วันนี้มีชัย ร่างกายแข็งแรง อย่าลืมแบ่งเค้กให้เราด้วยนะเพื่อน เมื่อเธอสุขเรายินดี เมื่อเธอทุกข์เราขอสู้ตายด้วย สุขสันต์วันเกิดเพื่อนรัก สุขสันต์วันเกิด วันนี้สวยกว่าเดิม ที่ต้องเพิ่มเติมคือสุขภาพดีนะ ขอให้เพื่อนสมหวัง ขอให้มีกิจการที่ดี วันเกิดทั้งที ขอให้มีครอบครัวเร็วๆ เราอยากอุ้มหลานแล้ว สุขสันต์วันเกิดเพื่อนรัก อย่าลืมทักหา เมื่อเธอจะเข้าวิวาห์ เธอยังดูดี ดูมีเสน่ห์ ขอให้โชคดีในวันเกิดของเธอ วันเกิดปีนี้ขอให้โชคดีมากมาย ร่างกายสมบูรณ์นะเพื่อน สุขสันต์วันเกิดเพื่อนรัก ขอให้มีความสุข อยู่ที่ไหน ก็ขอให้มีรอยยิ้ม ขอให้พบกับคนถูกใจ ขอให้ร่างกายแข็งแรง ขอแสดงความยินดีด้วยเพื่อนรัก